สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับครูจะมาพูดถึงข้อควรระวังในการแก้สมการนะครับ ทุกๆครั้งนะเวลาการแก้สมการนะครับ สิ่งหนึ่งที่ห้ามทำเลยเนาะก็คือห้ามย้ายข้างตัวแปรนะหรือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเป็นบวกเป็นลบเนี้ยห้ามย้ายข้างนะครับ ห้ามคูณทะแยง เนาะปกติเราแก้สมการเรามักจะ คูณทะแยงย้ายข้างไปถูกไหมขึ้นไปคูณนะตัวที่หารอยู่ย้ายไปคูณนะครับ แต่อสมการนี้ห้ามทำนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เขาบอกว่าให้เราแก้สมการของ x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ2น้อยกว่า2นะทำไมถึงบอกว่าห้ามเนาะเพราะว่าเครื่องหมายสมการเนี้ยถ้า เวลาเราเจอตัวเลขที่มันเป็นลบอย่างเนี้ยเมื่อเราย้ายข้างมันจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เป็นตัวแปรซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ เราย้ายข้างไปจะทำให้เราได้คำตอบไม่ครบนะครับลองดูตัวอย่างเนี้ยสมมติถ้าเราทำแบบวิธีผิดนี่วิธีผิดเลยนะก็คือเราย้ายข้างเหมือนแก้สมการทั่วไปบอกว่า เจอแบบนี้ปุ๊บเราย้าย x ลบ2ขึ้นไปคูณ2เลยนะก็กลายเป็น x ลบ1น้อยกว่า2คูณกับ x ลบ2นะครับก็ได้ว่า x ลบ1น้อยกว่า 2x ลบ4ถูกไหมย้าย x มาอยู่ด้วยกันเนาะx ฝั่งซ้ายก็ย้ายมาลบฝั่งขวานะ4ที่ลบอยู่ย้ายไปบวกฝั่งซ้ายนะครับกลายเป็นลบ1บวก4น้อยกว่า 2x ลบ2นะทำทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ว่าเป็น x ตรงนี้ได้เป็น3เพราะนั้นเราบอกว่า x มากกว่า3เราตอบเลยเนาะ บางคนบอกโอ้ยนี่ไงง่ายนะครับแต่กลายเป็นมาเราผิดนะไม่ได้คะแนนนะครับทำไมถึงผิดเดี๋ยวลองมาดูวิธีที่ถูกต้องก่อนนะแล้วถึงจะเห็นว่าทำไมถึงผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะอย่างที่บอกว่าเราห้ามย้ายข้างตัวแปรไปคูณทะแยงนะครับเราจะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องย้าย2ที่อยู่ฝั่งขวามาฝั่งซ้ายนะครับก็จะกลายเป็น x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ2ลบ2น้อยกว่า0คราวนี้ก็ ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ2ลบ2ตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย x ลบ2ทั้งเศษแล้วก็ส่วน โอเคไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนเรากลายเป็นอะไรแล้วเป็น x ลบ2แล้ว นะครับข้างบนก็กลายเป็น x ลบ1ลบ 2x บวก4นะลบ2คูณกระจายเข้าไปนะครับน้อยกว่า0ข้างบนจะได้ว่าเป็นลบ x บวก3ส่วนด้วย x ลบ2น้อยกว่า0ข้างบนดึงลบออกมานะเป็น x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ2น้อยกว่า0นะครับ คราวนี้เครื่องหมายลบถูกไหมลบ1ถ้าเราย้ายไปฝั่งขวา ย้ายไปหารนะครับ เครื่องหมายอสมการจะต้องเปลี่ยนถูกไหม ตัวเลขเป็นลบย้ายไปคูณหรือหารอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอสมการต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ2มากกว่า0นะลบ1ตัวนี้ย้ายไปหารนะครับ เครื่องหมายเปลี่ยนนะครับอ่ะในการแก้สมการพอเป็นแบบนี้แล้วทำไงครับ เราก็จะเขียนบนเส้นจำนวนถูกไหมเอาแต่ละตัว ไปเท่ากับ0นะ x ลบ3เท่ากับ0แสดงว่า x เท่ากับ3เราเขียนบนเส้นจำนวน x ลบ2เท่ากับ0แสดงว่า x เท่ากับ2เราเขียนบนเส้นจำนวน เขียนช่วงบวกลบบวกนะครับ เครื่องหมายมากกว่าแสดงว่าตรงนี้ต้องกลวงถูกไหม มากกว่าเราชี้ไปทางเครื่องหมายบวกนะครับ เห็นไหมเราจะได้ว่าคำตอบจริงๆก็คือ เป็นลบ infinity ถึง2 union กับ3ถึง infinity ถูกไหมไอ้ที่ตอน แบบที่ผิดเนี้ยเราจะได้แค่เป็น3ถึง infinity ไง มากกว่า3ก็คือตั้งเปิด3ถึง infinity ถูกไหมครับแต่คำตอบที่ถูกต้องเป็นไงครับมีช่วงลบ infinity ถึง2อยู่ด้วยถูกไหมครับนั่นหมายความว่าที่บอกว่าการที่เราทำแบบผิดเนี้ย แล้วคำตอบผิดของเราในที่นี้ก็คือเราจะขาดคำตอบบางช่วงไป เราจะได้คำตอบไม่ครบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบเป็นข้อสอบ choice อย่างเนี้ยแน่นอนก็ต้องมี choice นี้มาหลอกอยู่แล้วถูกไหม นะครับเราก็จะไปกาเราก็จะผิดนะเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับว่าที่ถูกต้องนะ อันนี้ผิดนะ ไม่ทำนะครับอันนี้กาไว้เลยนะที่ถูกต้องเราห้ามย้ายข้าง ตัวแปรนะหรือตัวที่เราไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบเนี้ย ย้ายไปคูณหรือหารอีกฝั่งหนึ่งในกรณีเป็นอสมการนะครับเราต้องย้ายตัวเลขเนี้ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็จัดรูปให้เรียบร้อยแล้วเราจะได้คำตอบที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆเนาะทุกคนต้องไม่ลืมนะครับ